สวัสดีค่ะบริษัท NJ Nurse Service นะคะ กลับมาพบกับเอิญและสาระดีๆ ใครที่ยังไม่กด subscribe channel ช่องนี้นะคะ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลตนเองนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเอิญเคยเล่าเกี่ยวกับอาหารที่ช่วยป้องกันเรื่องท้องผูกนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าและอาหารอะไรบ้างที่เราควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีอาการท้องผูกนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยเป็นอาหารประเภทช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยมีไขมันสูงค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ระบบการย่อยเนี่ยย่อยได้ลำบากมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้ท้องผูกได้นะคะ ข้อต่อไปนะคะ นมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนม เนื่องจากนมเนี่ยจะมีแลคโตสสูงนะคะ เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารได้มาอาจจะมีอาการท้องอืดร่วมด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์ค่ะ ก็อย่างเช่น เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อแพะนะคะ จะมีไขมันจากสัตว์สูง เป็นโปรตีนนะคะ ซึ่งทำให้ ระบบการย่อยเนี่ยเราย่อยได้ยากมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีอาการท้องผูกตามมาได้ค่ะต่อไปนะคะเป็นกล้วยดิบค่ะ จะมีไฟเบอร์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้มีการดูดน้ำจากลำไส้ไปนะคะ อุจจาระเนี่ยอาจจะอัดแข็งมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีอาการท้องผูกตามมาได้ค่ะ กล้วยดิบเนี่ยก็จะมีปริมาณแป้งเยอะนะคะ ซึ่งจะทำให้ระบบการย่อยเราเนี่ยย่อยได้ลำบากมากขึ้นค่ะ ข้อต่อไปนะคะคาเฟอีนค่ะ เครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีนเนี่ยจะดึงน้ำจากร่างกายของเรานะคะ อาจจะทำให้ลำไส้แปรปรวนด้วยนะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ อาจจะหันมาดื่มน้ำผลไม้แทนนะคะ ประเภทต่อไปนะคะก็เป็นประเภทอาหารหวานแล้วก็พวกขนมหวานนะคะ อาหารประเภทนี้ก็จะมีน้ำตาลเยอะนะคะ ซึ่งน้ำตาลเนี่ยก็จะไปแย่งน้ำในร่างกายเหมือนกัน มีผลต่อระบบขับถ่ายตามมาทำให้ขับถ่ายได้ยากมากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะเป็นอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดนะคะ ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเป็นอาหารที่มีแบบไขมันสูงมากแล้วก็มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่หนักทำให้ระบบลำไส้เราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นนะคะ ก็จะมีผลต่อระบบการขับถ่ายด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเบเกอรี่เบเกอรี่ก็จะเป็นอาหารที่ประกอบไปด้วยแป้ง น้ำตาลที่รู้กันว่าน้ำตาลกับแป้งไขมันอะไรพวกนี้ก็จะทำให้ระบบการย่อยอาหารยากอยู่แล้วนะคะทำให้ขับถ่ายยากแล้วก็ท้องผูกตามมาได้นะคะต่อไปค่ะเป็นแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์เนี่ยก็มาจากยีสต์แล้วก็มีน้ำตาล คือน้ำตาลก็มีผลต่อระบบการย่อยอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ระบบขับถ่ายนะคะ แอลกอฮอล์ก็มีผลเสียต่อสุขภาพในด้านอื่นๆอีกหลายด้านเลยนะคะ จากที่ฟังมาแล้วดูเหมือนเราจะทานอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมจริงๆ อันนี้เป็นแบบแนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยงหรือว่ารับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าถ้ามากเกินไปก็อาจจะมีผลต่อระบบการย่อยอาหาร หรือว่าเราอาจจะทานร่วมกับผักผลไม้นะคะ ที่ช่วยในระบบการย่อยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถไปดูในคลิปที่เอิญทำไว้แล้วเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ว่าอาหารประเภทไหนที่แบบช่วยในระบบขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้นจบไปแล้วนะคะสำหรับสาระดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ยังสามารถติดตาม NJ Nurse Service และเอิญได้ตามช่องทางอื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวเอิญจะแปะเอาไว้ให้นะคะ ก็จะมีทั้ง TikTok นะคะ IG มี Facebook นะคะ มี Twitter นะคะ แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
NJ Nurse Service จัดหาพยาบาลรับเฝ้าไข้ ดูแลผู้สูงอายุที่บ้านและโรงพยาบาล